สวัสดีครับ ก็วันนี้อยู่กับช่องผู้พันนะครับ ก็วันนี้ผู้พันก็จะ มาทำไอ้ที่ให้อาหารไก่นะครับ ส่วนที่ให้อาหารไก่ของผู้พันนี้นะครับ ก็ผู้พันจะใช้เจ้านี่ครับ ก็เป็นท่อ PVC ขนาด สาม นิ้วนะครับ ก็ความยาวนะครับ ประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับ ก็เพื่อนๆจะใช้ความยาวเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ ก็อันนี้ผู้พันจะสาธิตในการทำนะครับ ก็ ก็ผู้พันก็เตรียมไว้สองท่อนครับ ขนาด สาม นิ้วนะครับ แล้วก็ท่อที่ต้องเตรียมนะครับ ก็จะมีท่อขนาด นี่ครับ ท่อขนาด สี่ นิ้วนะครับ ที่จะ ตัดเป็นท่อนท่อนละประมาณ หนึ่ง นิ้วนะครับ เพื่อเป็นล็อกเป็นล็อกในการให้อาหารไก่นะครับ ก็เป็นท่อขนาด สี่ นิ้วนะครับ ก็ขั้นแรกเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะต้อง ตัดนะครับ เจ้า ท่อ PVC ขนาด สาม นิ้วนี้นะครับ โดยตัดผ่ากลางตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูวิธีการตัดเลยครับ ก็เป็นท่อขนาด สาม นิ้วนะครับ จะผ่าครึ่ง ก็เป็นท่อสี่นิ้วนะครับ ก็จะตัด
ใช่ป่ะนิ้วนึงอะเออนั่นแหละนิ้วนึง
ขนาด หนึ่งนิ้วนะครับ ความกว้าง หนึ่ง นิ้ว ต่อไปตัด ขนาดหนึ่งฟุตนะครับ หนึ่งฟุตเพื่อใช้ทำฐาน รองเป็นขานะครับ ก็ขนาดหนึ่งฟุต นี่ก็เป็นท่อขนาดสี่นิ้วนะครับ ความยาวหนึ่งฟุต ก็ตัดเพื่อที่จะทำเป็นฐานสำหรับวางที่ ให้อาหารไก่นะครับ
เอาเอาตัวอะไร ถุงละร้อยกะ
ก็ ผ่าครึ่ง
อะไรแม่ซื้อแตงเสียนะร้อยเศร้า ร้อยสิบบาท เออแล้ว ก็เป็นสองร้อยเศร้า กดเงินป้าแม่เขาโอนมาให้แล้วเรายังไม่ได้ไป
ใช้สำหรับเป็นขานะครับ ก็เอา เนี่ยยึดนะครับ ผู้พันก็ได้ตัดมาแล้วครับสำหรับท่อ PVC ขนาด สี่ นิ้วนะครับ เราตัดเป็น แว่นๆแบบนี้ นะครับ เป็นแว่นๆแบบนี้ ก็ สำหรับความยาวขนาด หนึ่ง เมตรที่เราตัด เจ้าท่อ PVC ขนาด สาม นิ้วมาก็จะใส่ สี่ ห่วง นะครับ อันนี้ท่อ PVC ขนาด สี่ นิ้วนะครับที่ตัดครึ่ง พร้อมทำวางเป็นขานะครับวางเพื่อใช้น็อตยึดเป็นขารางนะครับ ก็เดี๋ยววิธีเราจะใส่ ห่วงเจ้านี่ในรางก่อนนะครับใส่ในรางสามนิ้วครับ ก็ท่อที่เราผ่ามาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว ง้างครับที่เราผ่ามาแล้วนะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นเจ้าที่ให้ เจ้าตัวปอกมะพร้าวนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะง้างแล้วก็ใส่ เจ้าท่อ PVC ขนาดสี่นิ้วลงไปในท่อ PVC สามนิ้วนะครับ
อืมโอเค
เนี่ยใส่ไปที่ล็อกๆนะครับดูให้มันขนานกันนะครับ เนี่ยครับก็ได้แบบนี้นะครับ คราวนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับเป็นรางไก่ที่เราจะให้เป็นที่ให้อาหารเราก็แบ่งเป็นล็อกอย่างเงี้ยครับ ก็อันไหนที่มันไม่ขนานกันเราก็ใช้ค้อนเนี่ยครับ ที่จะตอกขยับส่วนหัวกับด้านท้ายก็เดี๋ยว หาไม้นะครับ เจาะแล้วก็ นำมาปิด รูนะครับ เมื่อเราตอกขนานกันก็ได้แบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรา ใช้นี่ครับ ขาครับ ยึด น็อตสกรูครับ เพื่อใช้เป็นขาของราง เนี่ยครับเราก็ยึดน็อตแบบนี้นะครับ ก็ใส่สองตัวครับ อย่างนี้นะครับยึดไว้สองตัวแบบนี้ เราก็ดูกึ่งกลางนะครับ ใส่ตัวครับ ดูให้ตรงกึ่งกลางนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ก็ได้รูปทรงแบบนี้นะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นขานะครับ นี่ ก็เราก็ตอกให้เป็นล็อกเป็นล็อกเท่ากันแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราเจาะไม้เพื่อที่จะ นำมาใส่ ด้านหัวกับด้านท้ายครับ แค่นี้นะครับก็ต่ออุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้แบบนี้ก็เป็นไม้อัดขนาดความหนาหนึ่งเซนนะครับ นี่ครับเพื่อนๆนี่ก็จะแบบนี้นะครับสำหรับ เจ้าใบสิบสาม เซน นะครับ ก็ตัดไม้อัดขนาด หนึ่งเซน นี่นะครับสำหรับ ไม้ที่เราไปตัดมาเพื่อที่จะใส่ บริเวณที่ให้อาหารไก่นะครับ ก็คือจะใส่ด้านหัวกับด้านท้ายเพื่อป้องกันอาหารตก นะครับ เนี่ยครับ เราก็ใช้ ที่ ตัดมะพร้าวเนี่ยครับ นำเจ้านี้ออกนะครับตอนแรกผู้พันนึกว่าจะใช้ก็ไม่ใช้แล้วครับใช้ไม้นี่แหละครับเป็นตัวรองรับแล้วก็ เนี่ยครับ ป้องกันการ อาหารตกนะครับ ก็ไว้ ตรงกลางเนี่ยนะครับเพื่อนๆ ใส่ไม่ตรงก็จะหลุดนะครับต้องใส่ไว้ตรงกลาง นี่ครับ ก็ได้แบบนี้นะครับ ส่วนอีกด้านนึงนะครับ ก็เช่นเดียวกันครับ ทางออกแล้วก็ นำไม้ใส่ไปครับ นี่ครับ ก็ได้แบบนี้สองข้างครับ นี่ นี่ครับก็สำหรับที่ให้อาหารไก่ที่ผู้พันทำนะครับก็เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับที่ให้อาหารก็ใส่ได้สามล็อกนะครับตอนแรกว่าผู้พันจะเอา ห่วงนี่ใส่ด้านท้ายก็ไม่ต้องแล้วนะครับใช้เป็นไม้ ก็ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็ด้วยวิธีง่ายก็แล้วก็ราคาที่ใช้ก็ประหยัดด้วยนะครับก็ใช้ท่อ PVC นะครับก็ เรียบเสร็จเรียบร้อยนะครับสามารถนำไปใช้งานได้เพื่อนๆจะประยุกต์ใช้เอาไปใช้ให้อาหารสัตว์อื่นก็ได้นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผู้พันก็ ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับยังไงก็ฝากช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ชมคลิปใหม่ๆของผู้พันเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมจนจบสวัสดีครับ